ใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย เคารพธงชาติธงขึ้นแถวตรง ประเทศไทยคือประเทศชาติไทย เป็น ไทยไทย อยู่ เตรียมตัวสวดมนต์ไหว้พระและแผ่เมตตาพร้อมกันค่ะอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองพุทธังภควันตังอภิวาเทมิข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภควตาธัมโมพระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนัมสสามิข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ สงบนิ่งค่ะ ขอบคุณค่ะสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอภยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด เรารักโรงเรียนโนนสูงศรีธานีคำปฏิญาณตนของนักเรียนข้อ 1 เรานักเรียนโรงเรียนโนนสูงศรีธานีใจกตัญญูรู้คุณชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ข้อ 2 เรานักเรียนโรงเรียนโนนสูงศรีธานีจะต้องประพฤติตนให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียนข้อ 3 เรานักเรียนโรงเรียนโนนสูงศรีธานีจะต้องไม่กระทำตนให้เป็นที่เดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่นคติพจน์รุ่งฟ้าขาวสามัคคีสร้างสรรค์ปรัชญารุ่งฟ้าขาวการศึกษาสร้างปัญญาพัฒนาความคิดเพื่อชีวิตและสังคม ขอให้นักเรียนทุกคนยกแขนขวาขึ้นแล้วกำมือค่ะ กล่าวคำปฏิญญาโรงเรียนสุจริตพร้อมข้าพเจ้า ข้าพเจ้านักเรียนโรงเรียนโนนสูงศรีธานีขอให้คำมั่นสัญญาต่อพันธกรณีในการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบด้วยการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนสุจริตดังนี้ข้อ 1 เราจะร่วมกันป้องกันและต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบข้อ 2 เราจะปลูกฝังค่านิยมความซื่อสัตย์สุจริตให้เป็นวิถีชีวิตในโรงเรียนและชุมชนข้อ 3 เราจะสร้างเครือข่ายความซื่อสัตย์สุจริตระหว่างโรงเรียนและชุมชนให้เป็นรูปธรรมและมีความยั่งยืนทั้งหมดนี้เพื่อธำรงชาติไทยให้สถิตเสถียรสถาพรตลอดจิรัฐิติกาลขอบคุณค่ะเรียนเชิญคุณครูค่ะ นักเรียน